ถ้าหากคุณไม่ทราบอัตราการเสียภาษี ว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ ฟังทางนี้ค่ะนะคะ กรณีที่คุณเนี่ยเป็นผู้ขายแล้วคุณไม่ทราบนะคะว่าคุณจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ในเรื่องของการขายบ้านนะคะ อันนี้เป็นข้อเสียอย่างมากเลยนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือ คุณอาจจะขาดทุนได้อ๋อมันขาดทุนได้อย่างไรนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเราไม่ได้มีการคำนวณไว้เบื้องต้นว่าเราต้องเสียภาษีเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยต้องชักเงินนะคะในส่วนที่เป็น รายได้จากการขายบ้านออกไปจ่ายนั่นเองนะคะทำให้คุณอาจจะขาดทุนในส่วนตรงนี้ได้นะคะ ข้อที่2นะคะที่คุณจะเสียเปรียบก็คือมันดูไม่เป็นมืออาชีพในเรื่องของการขายค่ะ และข้อที่3ก็คืออาจเสียเวลาล่าช้าอย่างไรคะ เพราะว่าคุณจะเตรียมเงินไปในวันโอนไม่พอนั่นเองนะคะ อาจจะต้องเลื่อนวันโอนออกไป หรือว่าคุณอาจจะต้องวิ่งออกมาจากจุดที่เป็นสำนักงานที่ดินนะคะ ออกมาหาที่กดเงินบ้างละ หรือว่าจะต้องวิ่งหยิบยืมใครหรืออะไรแบบนี้นะคะทำให้มัน มีผลเสียต่อการขายบ้านของคุณค่ะ และเราอยากรู้ไหมคะว่า จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในวันโอนเท่าไหร่ รอดูคลิปหน้าเลยค่ะ